อะไรวะเนี่ย
ยิง
อ่ะ
เมียหลวงควงปืน
เมียหลงควงปืน
เพลงอะไร
สวัสดี
สวัสดีครับยาวไปแล้วพอแล้ว
ท่านี้เพลงไหนแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษบอกว่าพิเศษมากๆ
ครับ
เป็นศิลปินที่หาตัวจับยากในพศนี้
ทำไมหาตัวจับยากครับ
วิ่งเร็วอะไรเนี่ยอะไรมึงอะไร
โอเคขอบคุณครับผมโอ้โหส่งให้หวานเจี๊ยบ
ส่งให้หวานเจี๊ยบ
โอ้โหส่งให้หวานเจี๊ยบ กูเก่งก็ไม่บอกส่งให้หวานเจี๊ยบ โอ้โหอะไร เอาแนะนำตัวเองหน่อยครับวันนี้
เอา
สวัสดีครับผมคินนะครับผม Kinkaworn จากค่ายมาครับ
คือตอนนี้น้องเพิ่งปล่อยเพลงมาใหม่ชื่อเพลงว่า
เรื่องโง่ๆครับผม
ไม่ใช่ชื่อเพลงนะด่าพวกเรา
ขอบคุณครับ ก็ไม่ได้ต่างกับความจริงเท่าไหร่หรอกครับ
เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ
เป็นเพลง medium ครับผมอยู่กลางๆไม่ได้
มีเดียม
เป็นเพลงที่แบบอาจจะกึ่งสุกกึ่งดิบครับเพราะ medium
อันนั้นมีเดียม วันก่อนมีเด็กมาเล่าให้ฟังบอกว่าฟังเพลงนี้เนี่ยเรื่องโง่ๆคือ
ครับ
เปิดฟังแล้วต้องเปิดฟังหลายๆรอบเลย
ครับผมจะได้ฉลาดขึ้น
ไม่น่าเลยกู ไม่น่า
ส่งให้หวานเจี๊ยบ
พี่เล่นกับมึงดีกว่าพี่เล่นกับมึงดีกว่าวันก่อนเด็กเปิดเพลงนี้นะเปิดหลายรอบเลย
เพลงพ่อครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
นี่เป็นไง มึงมาอยู่ช่องพี่ดีกว่า พี่ว่า
เอางั้นเลย
พี่ดีกว่า
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
โอเคเรามาดูกติกากัน กติกาตามนั้นแหละ
ครับผม
อ่านไปเมื่อกี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะอ่านทันเพราะเราขึ้นให้ไว้3 ชั่วโมงแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรอ่านไม่ทันก็กดพอสอ่านก่อนก็ได้ กูหลับก่อน
เหนื่อยเอาจริง เหนื่อยละไม่เคยเล่นเกมมันเหนื่อยแล้วเนี่ย
ใครเริ่มก่อน
เอาแขกรับเชิญเริ่มก่อนก็ได้
ใครใบ้ ใครใบ้
ขอใบ้เดี๋ยวพี่
แล้วพี่ตอบก่อนใช่ไหมได้
5 4 3 2
ข้อนี้ง่าย
เสื้อ ดึงดึงดึงดัน ดึงดันเลิกเลิกเลิกซะเลิกวิ่งพี่ตูน อะไร โอเค ฉัน ใจ รัก คุกกี้เสียงไทย อะไร
ไปไกลเลยเว้ย
เก่งนะ
วง เขียนเขียน เขียนเอาปากกามาวง ใจฉัน
ขอใบ้ศิลปินได้ไหม ได้ครับ
เอาอ๋อคินอ่ะเพลงอ๋อตกหลุมรักตอนที่ร้าน ตกหลุมรักตอนที่ร้าน
ไอ้เหี้ย
มอง หา ไกลสูงสูง เล่นของสูง ถูกต้องครับ
พี่ปอง
อ้าว
สวยแล้ว
ร้อน อากาศร้อนร้อน ร้อนร้อนใจ ร้อนอก ร้อนหน้าหัวร้อน
ข้ามดีกว่า
ร้อนงัด งัดพังงัดไม่ใช่
ขอใบ้ศิลปินก่อนแล้วกัน
อ่ะ กด เป่า ลมเป่าไฟ
ลมเป่าไฟ
หัว หัว หัวเชิดชู หงาย
คือพี่อะพูดเกือบครบแล้วขาดเงยคำเดียว
โอมจงเงยโอ้โห
ใช่
มาก็จะทำให้ดีที่สุดพี่ปอง
มา
มา
โอ้โห
ใจ ให้ ใจให้ไป
เฮ้ย
หยุดกันหยุดกันหยุดกัน
อ่ะใบนักร้องนะ
โคตรง่ายผมบอกให้
วันทูที
โนโน่เลย
สาม
พูดได้บ้างพูดบ้างไม่ได้
โคตรง่าย
สามอะไรวะ สามตรง
สามรัก
สามตัวตรงสามเด้ง
สามโทนไง
เดี๋ยว
สามโทนไง
แก้ม
โคตรง่าย
โอ้ยแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
โคตรง่ายอ่ะ
เฮ้ยท่าทางเราจะชนะว่ะเฮ้
เฮ้ย
ย
พี่ปองได้ไปสองเพลง
เฮ้ย โอ้โหทำไมฝั่งนี้มีแต่เพลงง่ายๆวะ
อ่ะอันเนี้ย
เติร์ด
อีกอันนึงอีกอันอันนี้
ที
วงอันนี้เป็นวง
ทีแมนดาว
เอ๊ะมีเพลงอะไรบ้างที่มาพูดมาเพราะมันยากมากเลยตรงเนี้ย
ง่าย
ฝนตก
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
วันเกิดฉันปีนี้
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เพลงดังเลยเพลงดังเลย
อย่าพูดอย่าพูด
ชิบหาย ใจมันสั่นสยิวว่าผิวทนวุ่นวาย
เฮ้ย
ชิบ เอ้ยทำไมอยู่ดีๆลืมเพลงที่แม่ดาวหมดเลยข้ามก่อน
อุ้ยอันนี้
โอ้ยโคตรง่าย
ระเบิดตุ้ม
นักร้องนักร้อง
แมวอ๋อแมวเจสัก
แมว
อ๋อสิงโตนำโชค
ไม่ใช่
สิงโตนำโชคเอง
โอ้สิงโต
อ๋อตูนบอดี้สแลม
โบกี้ไลออน บานไป โอ้โหแล้ว
โอ้โหโคตรง่าย
ฮะ กินยาพอยาพิษ เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยเลยว่ะ
นั่งตรงพี่เลย
เพลงเสยผม
ยังใจเย็นใจเย็น นี่เพลงอะไร
ยังเลย
โอ้โหโอ้ฝากเลี้ยงเจเจตลิน
ยัง
ว่ายน้ำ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 กางเกงเหรอพี่ น้ำเสื้อน้ำชุดน้ำสีนะน้ำสีดำน้ำสีดำ
อะไรวะเนี่ย
น้ำสีข้ามก่อนแล้วกันพี่ผมขอโทษที
ครับ
อายุ15เข้ามาเป็นสาวลำวง
เจ้าหญิงไม่ เจ้าหญิงซินโดเรลล่าซินโดเรลล่าเหรอพี่ จับมัด มัด มัดใจ มัด
เกือบแล้ว
มัดใจมัดใจ ใจจับใจ ใจ
ชื่อนักร้องนะ
มัดใจ
ข้าม กลัวน้องไม่รู้จักแน่เลย
นี่น่าจะเหนื่อยใจกับผมน่าจะเหนื่อยไป สดน้ำเหรอพี่ สุด สุดหายใจสุด สดสูดน้ำสดน้ำ
ข้าม
เซ เซโลงังเซ
เป็นวงนะ
บ้านสี่เหลี่ยม บล็อก ซีซั่น5
โอ้
เฮ้ยอะไรอะ
นายขอชื่อเพลงใหม่ได้ไหมพี่หมายถึงว่าชื่อถ้า มึนเซ ชื่อเพลงอะไรวะ
แต่มึงรู้เลยใช่ไหม
แรงดันลบชื่ออะไรวะ
รู้เลยใช่ไหมแต่ประมาณเนี้ย
ผมรู้แล้วแต่ผม มันชื่อผมมันนึกชื่อเพลงอยู่แต่ผมนึกชื่อวงไม่ออกแต่ผมรู้แล้ว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ้าว
โอ้ย
ไม่รู้เลย
ลุม39
รู้วง
หน่วง
อ๋อ
ผมมานึกคำไม่ออก
พี่ป๋อง
สปายคนอย่างพี่
เอ้ยไม่ค่อยรู้นะ ขับรถแท็กซี่ เอ้ยแท็กซี่เหรอ อะไรอ่ะแล้วทำไมรถคันเล็กรถของเล่นของเล่นรถของเล่นเออ
เย่
ใช้น้ำตาแค่นั้นเองเหรอ
ถูกต้อง
ฮะนิ่งนิ่งใจ เฉยจ่าเฉย
จ่าเฉยอ๋อจ่าเฉย
เฉยเหรอ เฉยเหรอใจเฉย
เฉย อ๋อ
ใจเฉยเฉยใจ มองใจสูงเฮ้ย แอบชอบเอ้ยอะไรอ่ะ ข้ามพี่บ้า
ข้ามข้าม
ยิง
อ่ะ
เมียหลวงควงมือ
เมียหลงพกปืน
เมียหลวง
เพลงอะไร
เพลงอะไรมึงวะเมียหลวงควงปืนเพลงอะไรวะ
เนี่ย อันนี้
อ๋อ
มือยิง
ยิง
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 ไม่ใช่ยิงเหรอปัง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  อะไรวะแบงแบงแบง
อ๋อแบงแบง
อะไรอ่ะ
บิ๊กแบงเปล่าบิ๊กแบงใช่ไหม
ปังปัง
ข้ามเถอะครับ ง่ายตรงไหนวะ เอา มาถึงกูใบชื่อวงเลยแล้วกัน
โอเค
วงที่เป็นเงี้ย ชื่อวงอะ
พี่ปอ อะไรอ่ะ
อ๋อวงคนแก่ดิ วงคนแก่ใช่ไหม
กระตุก อะไรพากินสันพากินสัน
เอามากี่เพลงพูดมา
ไม่จะบอกเธอว่ารักเพื่อนรัก มองต่ำมองสูงมองกลางเอ้ยอะไรอ่ะอะฮะ
สูงกลางต่ำ
อะไร
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
อ่ะ
คนละชั้น
ชื่อ เออ
ไอ้เหี้ย
บ้านสายทองอะไรอ่ะปูสามตัวเฮ้ยอะไรอ่ะ
ยก ชื่อวงชื่อวง
ลุงจะที่นายเหรอ อ้าวหมดแล้ว
ถูกต้อง
แต่ คิดไปไกลอย่าให้ฉันคิดเลย
เอาหมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
อย่าให้ฉันคิด
อุ้ย เฮ้ยได้อยู่นะ
จีเอ้ยชี genius มากเลยอ่ะ
จีเนียส
มาพี่พร้อม
4 3 2 เริ่ม
คิด คิด
เอาศิลปินนะพี่
อ่ะ หยุด ค้าง Groove Rider
มีอะไรอีก
stop หยุดพอยั้งไม่ยา ถ้าคิดว่ายากเกินไปข้ามเลย
ไปอ่ะได้
อ่ะ
ต่อไปเลย อันนี้ชื่อศิลปินนะพี่เอาแบบเอกลักษณ์ของเขานะ
อ่ะ อ่ะ สวย นั่นไงมองไกล ใช่เลย
นั่น
เออ
นั่นไง
เอกลักษณ์เขานั่นไงอะไรนั่นอะไร ลูกกินกินเป็กซิลแน่เลย กินเป็กซิลหรือเปล่ากินเจ็บเจ็บปวด ปวด นอนไม่หลับ
ผมว่าน่าจะยาก
ฝัน
ครับ
ถึงแฟนเก่าฝันถึงแฟนเก่าฝันดีฝันเด่น เขียน ยาผ่อนพอแล้วพอผ่อนลงย่อลง หลุมหลุม โอเค โล่ง โล่งอกโล่งใจพอแล้วย่อยโล่งใจ
<laughs> ย่อย
ผมพูดไม่ได้
พยายามหน่อยหนุ่มพยายามหน่อย
เมื่อกี้ถูกแล้ว
อ่า
ไอเนี้ย
ผ่อน โล่งโล่งโล่งใจ ใจ ใจเย็น
ถูกต้อง
ใช่
โอ้โห
โอ้ยเอามาเลยพี่เอามาเลย ชื่อศิลปินชื่อศิลปิน
อ่ะ
อันนี้
ฟ้า กว้าง ทะเล ชื่อศิลปินใช่ไหม อ่ะ ไม่พูดพูดไม่ได้
ห้ามทำปากนะห้ามทำปากนะ
พูดไม่ได้
หมดเวลา
อ้าว
ไม่ถูกแล้วพี่ไม่แบบไม่บอก
อ๋อ
ไม่บอกเธอ
ไม่บอกเธอโธ่เบลูมาริโอ
แบบไอ้ที่ผ่านไอ้ที่ทั้งหมดอะคือยากหมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ยากขึ้นเยอะเลย
ใช่แต่ว่าพี่เสกตะกี้ยากเหมือนกันนะที่มึงว่า
ผมว่ามันลึกไปมันจะบอกว่าเชิงเทียนก็สวยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เออยาก เอา
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
5 4 3 2 เริ่ม
เบาหวิว เบาหวิวสองคน
ล่องลอยหรือเปล่าหมายถึงอ๋อหมอตอกตอกตโบกีหรือเปล่าตโบกีเกาหลี ตโบกีเกาหลี
เบาเบา
อะไรพยายามหน่อย
กรรมการโคตรโคตรโหดเลยอ่ะ
สี
ไม่ข้ามด้วย เหม็นสี
ฝุ่นทางของฝุ่น กูตอบได้ไงเนี่ย
ไม่มั่วเลย
ใจ
เอานักร้องก่อนนักร้อง
ขอร้อง
ขอร้องอย่าหยุดร้อง
คุกเข่า
ไม่ใช่
ขอร้องอย่าหยุดร้อง
ขอร้อง
คาราโอเกะหรือเปล่าคิลเลอร์
ขอร้อง ขอร้องขอร้องให้ ขอร้องไปเล่นตรงนู้น
อ่า
ขอ
ขอ
ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร
อ่า
เพลงตัวเอง
ขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยมึงอย่าส่งมากูดิยิ่งบ้าจี้อยู่
อ๋อ
ขอหนึ่ง
ขอทีเดียวขอทีเดียวเองขอทีเดียว ขอทีเดียว
ขอที
ขอทีเดียว
ขอหนึ่ง โอ้ย ฟ้า
ไปมีหมน ฟ้า อ๋อฟ้า GPS ฟ้า GPS
ฟ้าดาว
มาด้วย
ฟ้า GPS ฟ้า GPS ทีนึง
ดาว
อ่ะ ได้ไหม
ก็พูดตอบว่าดาวแล้วนี่ใช่ปะ
อืม อ้าวถูกแล้วเหรอ
อืม ถูกแล้ว
อ้าว ถูกกันง่ายๆอย่างนี้เลย
เพลงอะไร
พระจันทร์
อ่า
พระจันทร์อ้าว
อะไรอ่ะ
พระจันทร์อะไร
พี่ปอง
คืนจันทร์
อ๋อย
พี่ปองรู้ป่ะอันที่พี่ปองจะถูกอยู่แล้วคืออะไร
อะไร
ขอ
ขอเฉยๆเลย
ขอเฉยๆแล้ว
ขอเฉยๆแต่พี่พูดไม่หยุดเลย พี่ ผมก็รอให้พี่พูดขอ
แล้ว มันมีตอนหนึ่งที่พี่ปองเหมือนจะถูกขอไม่ขอไม่เป็นไร
ใครจะไปคิดว่ามันเป็นพยางค์เดียววะ
ยากยากอันนี้ยาก
สรุปคะแนนหน่อย
วันนี้ทีมป๊อปไม้เป็นผู้ชนะไป
นานนานที
จริงๆอ่ะจริงๆเนี่ย
ครับ
เราอ่อนให้
ใช่ ผมมาในคอน้เซปต์เพลงผมไง
โอ อ๋
เพลงอะไรนะ
เรื่องโง่
อ
นี่เป็นไง
โอ้ย
ขายเพลงได้ตลอดเวลา ขอเพลงได้ตลอดเวลา
พวกคุณวันนี้พวกคุณอ่อนให้
ใช่
ผมอ่อนทุกวันอยู่แล้ว <laughs> ไม่เคยมีวันไหนเลย
วันนี้เรียกว่าฟุก
เฮ้ยไม่ฟุกไม่ฟุกโอเคอยู่ถือว่าไม่เร็วตอบเร็วเหมือนกันนะแต่ของเราแบบเราอ่อนให้ไง
ๆรอนะ
เราแบบเราอยากจะขายเพลงเรื่องโง่ๆ
อืม
ใช่
อ๋
อยาก
จริงๆแบบผมรู้ทุกเพลงแหละ
อ
จะขายยาก
พูดไปพูดไปเอาให้ขายหน้ากันไปเลย วันนี้นะครับ คินเนี่ยจะมีเพลงใหม่มาฝากกันอีกเร็วๆนี้ซึ่งจะปล่อยประมาณเดือนหน้าใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
เดือนหน้าคือเขาจะปล่อยเพลงทุกเดือน
โอ้
เขา
ขยันจังเลยขยันขยันกว่าพวกเราเยอะเลย
อ๋อ โอเค
ซึ่งคิน Kinkaworn เนี่ยสามารถติดตามผลงานที่ไหนบ้างครับ
ก็ฝากติดตามInstagram แล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมก็จะเป็น
ครับผม
KINKAWORN
ครับผม
กินกระวอนตามชื่อเลยครับผมแล้วก็ฝากติดตามYouTube ช่องมาด้วยนะครับ
ครับผมสามารถเข้าไปฟังเพลงได้ที่ช่องมาสนะครับ
ครับผม
ซึ่งไม่ได้มีแค่ Kinkaworn นะมีอีกศิลปินอีกหลายเบอร์
มีหลายคนเลย
อาทิเช่น
พี่ซาร่า
ครับผม
แล้วก็มีพี่พลูโตนะครับแล้วก็พี่ดับเบิลแบม
ครับผม
เฟิร์สอนุวัฒน์แล้วก็พี่นินิวนะครับมีคนหนึ่งศิลปินเบอร์ใหญ่อีกคนหนึ่งครับ
ครับผม ใหม่ของน้องด้วย เบอร์ใหญ่ครับ
ว่าพี่จี๊บครับผม
เอา
อ๋อโอ้
ขาดคนนี้ไปไม่ได้เลย
เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
โอ้โหโอ้โห
เบอร์ใหญ่ใหญ่เลย
อันนั้นใหญ่
ใหญ่เลย
ใหญ่เลย
อันนั้นใหญ่สุดในออฟฟิศเขาแล้ว
ใหญ่เลยนี่ใหญ่เลยก็อย่าลืมไปติดตามน้องด้วยแล้วกันนะครับผมก็รอฟังเพลงใหม่ๆของน้องด้วย
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมฟังน้องเข้ามา
นี่
cover เพลงของตัวเองนะครับที่ช่องป๊อปไมค์ก็ไปฟังกันได้นะครับ
ใช่ ครับ ไปดูเพลงตกหลุมรักรอบที่ร้านในฉบับป๊อปไมค์กันด้วยนะครับผมนะวันนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีจ้า
ครับ